ค่ะโทรมาอีกเลยบอกโอ้บ่ไปดอก <laughs> อยู่บ้าน
อยู่บ้านก็ขายได้ก็บ่ว่า
อยู่บ้านก็ได้ขายอยู่ <laughs> ไปนั่นก็จะมีแค่แบบว่า ประมาณว่า ขายได้กลางวันมื้อเดียวอะนะ ขายแค่ช่วงเที่ยงอะเนาะ ก็จะขายก็ได้ การบอกว่า เออ คุณจะต้องทำอาหารมาให้เจ๊ก่อนนะอะไรนู่นนั่นนี่อะไร ค่ะโทรมาอีกก็บอกว่าไม่ไปหรอก อยู่บ้านก็ได้ขายอยู่ อยู่บ้านกับเดือนนึงก็หมดแก๊สแค่สองถังหนึ่ง
สองถังก็บ่กี่บาทเองวะติ
แม่นสองถังอะถังละ340เนาะ 360 360 306ก็ยังไม่ถึงพันถ้าสมมติว่า ไปอยู่นู่นน่ะ ถ้ามัน10หน่วยกว่ามันก็พันกว่าแล้วเนาะ1,500แล้วเนาะ
ก็คืออยู่เศรษฐกิจมันขายดี
แม่นแม่นคือถ้าสมมติว่าเหตุการณ์ปกติเนาะมันบ่มีโควิดเนาะมันได้อยู่เด้เพราะคนมันหลายนะ ก็ว่า ก็เลยบอกว่า เออพี่ก็ต้องเข้าใจนะเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์มันไม่ปกติมันเป็นโควิด คนก็จะไม่ค่อยไปเดินไปอะไรเนี่ยเขาก็เงียบเลยไป <laughs> แล้วยอดมันก็ไม่ได้หรอกอะไรว่าอย่างนี้เนาะ ไปมันก็จะขาดทุน
ก็แทนที่สิบอกเขาว่าขายอยู่บ้านก็ได้มือละหมื่นอยู่แล้ว
<laughs> ก็บอกเขาอยู่อะขายอยู่ที่ร้านเนี่ยยอดมันก็เยอะอยู่แล้วเลยว่าอย่างเงี้ย
สิมาเอาอย่างมือละ3,000นี่วะ
แม่น <laughs> ถ้าก็ได้ฝากบอก
ใส่เกลือ
แต่ถ้าบ่มีโควิดบ่มีอะไรเหมือนแต่ก่อนมันได้อยู่เนาะ ได้ยอดมันก็ทำได้อยู่3-4 พันกัน ถ้าบ่เป็น
ใส่ข่าตะไคร้จ้า
ใส่คนนำบ่
คนบ่ใส่ใส่แต่แมวน้อย ใส่ตีน
ว้าตีนคือใหญ่แท้
มักตีนใหญ่ๆเอาจ้า
เริ่มกระเด็นเลย แล้วคุณนายแตงอยู่ไหนล่ะบัดนี้บอกให้ทำเลย
เคลียร์งานอยู่
เอาเหรอ ยังไม่จบนะ
ไม่แกอยู่ สำนักงานประกัน
ใส่ทาน <laughs> ไฟบ่มีพี่น้อง โอ๊ย เนาะ
จะใส่เลยปะ
ใส่เลยล่ะจ้า
นะ
สิล้ออีหยังอยู่ล่ะจ้า
แล้วคนโบราณ
พี่แกงกับปลาทูพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็เสอยู่น้ำข้นต่ำนี่แหละเนาะ
เกี่ยว
เอาบ่เกี่ยวหรือ
ก็แม่นอยู่กับคนปรุงหรือ
บ่
คนปรุงมันแซ่บบ่แซ่บ
น้ำล่างให้จักหน่อยนะจ้า
น้ำนี่มันไปเบิร์ดละพี่เอามาอยู่ในกระปุกเก่าอ่ะ กระพี่
โอ้ยปวดตูดว่อนๆดู แม่ครัวก็ได้
ใส่น้ำปลาร้าต้มพี่น้อง
เวลาต้มแซ่บปะ
บ่รู้คือกันจ้า
มันจะอร่อยตรงน้ำล่างโคกนี่แหละเนาะ
ใช่ ใส่ผงนัวจ้า
ผงเลยนัวเลย
แล้วก็รอน้ำเดือด ใส่ลูกโดดจ้า โชยุจานโชยุกล้องก่อน ใส่เลือดจ้า
เลือดแม่ค่ะเอ้ยไม่ใช่เลือดแม่ครัวจ้า
ลูกสิ้นละล่างยัง สิได้กินง่ายบ่ดอกจ้าพี่น้องจ้าไฟบ่มีจ้า
ปิดฝาที่ละห้าฝามาอยู่
เงือดไหลาย
ทำไมล่ะก็สิบริ
ไฟบ่มีนี่แหล้ว ก่อไฟมันสิบ่มีนี่ คนตำบักพริกเถ่าเมื่อไหร่บุจ้า
เปิดพัดลมใส่
ใหญ่บอกพาคือเลย ขาขึ้น จากขึ้น หนูไปทำอะไรอยู่นั่น เอาไฟเป่าอย่าง
เป่าไฟ
ตั้งหอนไว้เนาะ เอามาแบบลูกชิ้นนะ
พูดได้ยังไง
เอาดูอะไรจังไง
อีอย่างคือคุณนายไปจ่ายตลาดเอง
ไม่ซื้อของเองหมดเลยนะเนี่ย
เอาเหรอไปซื้อมาให้เหรอ
โอ้ มาได้เสียงเพลง
สวัสดีครับที่
ทำไมมีเบ
ใช่สวัสดีครับ
ทำไมต้องมีชื่อด้วย
ไม่ได้เลยครับผมคนดัง
อ้าวเหรอ
นะ
แฟนคลับเขาส่งมาให้เหรอ
ไม่ได้เป็นหวัดหรอกเป็นโควิด
เป็นโควิด
เขากับเป็น
แล้วแบงก่อนเด้อจังใจอ่ะ มากับเตี๋ยวหลอดพิซซ่า
อ๋อ สั่งแก
แก้วเลยไปสั่งที่กินซ่าเลยเนี่ย
เอาเหรอ
เข้าไปใช้บริการมาเลย
เอาเหรอ
ยืมจานหน่อยนะพี่
เป็นนวดเหรอ
ไปสั่งที่กินซ่าไม่ได้สั่งที่กินเร็วเหรอ
ไปนาบเร็วเลยไปนาบเลยเนี่ย
ไปนาบมันนี่เป็นนาบมา เป็นนาบที่กินซ่ามา
อีหยังล่ะ
ไม่ใช่กินเร็ว มันคืออะไรอ่ะ
กินซ่า
ไม่หมายถึง
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ทำไมไม่สั่งร้านกินเร็ว
กินซ่า
ถ่ายรูปไงอ่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปไงหมูก็ถ่ายรูปของหมูไง
กินซ่าซ่า
ทำไมไม่พลิกไป
กินซ่าซ่าบ่กินเร็ว
ก็ นี่ไง ไปไหน
กล้องหมูไปไหน เอาถ่ายรูปดิ
มันไม่สวยแล้วอ่ะไม่ถ่าย
เป็นไรพลิกไปได้
เจ้า
ตกตัวเท่าไหร่เนี่ย
130เอาผักสลัดมาลอกมานี่พริกโรย เดี๋ยวให้ผมช่วยอะไรเนี่ย
จะว่าจะ
ตีนอยู่ไหนตีน
นี่ถึงกับพี่แหลว
ใส่ยัง
เจ้าตีนเล็กเดียวตีนใหญ่
ใส่แล้ววะ ฮะ
นี่ไงนี่ไงตีนน่ะ ตีน
ขอหนุ่มจีน
เอามันบ่ทันได้สุก
ไม่สุกไม่เป็นไร
จะบ้าเหรอ
ผมขอเฉยๆแค่นั้นผม
ห่วย
จะมาลองทำดูเห็นเขาทำแล้วมันทำได้ผมอยากจะลองดู
ทำอะไร
เอากระดูกออก
อ๋อ
เที่ยวแควกัดนะติ
ว้า ใส่มีดเนี่ยเบิ่งดู
เอาแควกัดดึงเอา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 
เอาเหรอ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาเด้อวันนี้
เฮ็ดหยัง
ขนมจีนน้ำยาปลาไส้ตีน
ตีนใหญ่ๆใส่ตีนคนหรือตีนแมวหรือตีนไก่
ตีนใหญ่ๆ ตีนไก่ครับ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นน้ำ
สรุปแล้วคนตื่นนอนแล้วเป็นหวัด
อันนี้เอามากินกับอะไร
ก็ผักไงครับ แก้มไง
พี่ว่าสรุปแล้วคนตื่นนอนหรือว่าเป็นหวัดเนี่ย
เป็นโควิดยังว่าเฮาก็เป็นคือโควิดนี่บ่ได้เป็นหวัดเด้เสียงเขาเป็นจังไดบุ
บอกมัน เข้ามันพุทธทานดีแล้ว
เหรอ
ไม่หรอกผมเมาแล้ว
อ๋อ
เสียงเลยเป็นอย่างนี้ แม่ผม ปวดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
น่ากิน
แล้วแต่คุณหมูครับคุณหมูถ่ายรูปยัง
ล่า ถ่ายแล้ว
โอเค
ลาดเลยค่ะงั้นกินไม่ได้แน่นอน ตัดเอามีดตัดตัดแล้วก็ราด
อ่ะเป็นคำก่อน
ใช่ อ่ะอันนี้กลม
ก่อนต้องไปนั่งกินที่กินซ่า อันนี้กินซ่าปิดไม่ได้มีกินเลย ก่อนไปแบบว่า ออกมาจากสลาร้านเจอไม่กิน ไปนั่งเฝ้าพวกมีตังค์
ไปกับใคร
ไปอาบน้ำ
ไป อาบน้ำไปทำงาน
ไป ไปอาบน้ำที่บาร์โฮส
อาบน้ำหรือไปทำงาน
ก็บาร์โฮสมันเปิดพอดี
อีหยังคือว่าโหด
ไม่รู้ถามขาย
เปิดแล้วเหรอ
ถามอ้วนถามอ้วนถามอ้วนเดี๋ยวบาร์โฮสคืออะไร
ยัง
เนี่ย
อ้วนอธิบายพี่แบบที่บาร์โฮสคืออะไร
บางคนคือ เดี๋ยวไม่รู้หรอก
เนาะพี่อ๋อเป็นเด็กพี่อ๋อไม่รู้เรื่องหรอเนาะ
แล้วว่าสิบ นั่นน่ะ เดี๋ยวลองเพลงม้วนมวนสิลองเพลงให้ผู้ใดฟังล่ะของเรา
แล้วเราลองครั้งเนี้ย
ลองให้ผู้บ่าวฟังเพิ่นปิดไลฟ์สดไปแล้ว
ก็ไม่ใช่
บ่ทันได้ใส่
โอ้
เมาได้ไง
รอให้น้ำเดือดก่อน
เพียว
เดี๋ยว
เดี๋ยวสีมันสิบ่งาม
หงทองเพียว
เดี๋ยวไม่ได้ได้แห้งใช่ไหม
งานอะไรงานมันสุกร์เนี่ย
ให้มันสุก
3 ขวดโอ้กลับก่อนเด้อไม่ได้แล้วกูต้องไปเอา ก๋วยเตี๋ยวหลอดก่อน กะว่าจะกลับมานอนส่งข้อความมาไปเอาก๋วยเตี๋ยวหลอดให้แล้วนะครับ ไปก็ไป
ก็ตอนนั้น
เป็นหยังเขาคือจังเอิ้นก๋วยเตี๋ยวหลอดเหรอ
มาตั้งแต่บ่าย 2:30เลย เพื่อนก็เล่นไก่เป็นเล่นไก่ปิ้นอยู่
ก็ไม่ อันนี้ก็โรยแล้วใช่ไหม
ใช่สุดยอด
ก๋วยเตี๋ยวพัน มันก็จะเป็น
มันเป็นหลอดไงพี่
เรา
ร้านก๋วยเตี๋ยวบุกอะไรก็ขายเอาไว้
พี่ก็ใส่ไปเลยโอ้โห
แล้วก็โรย มันคงจะอร่อยตรงพริกนี่แหละคิดว่า
เอาน้ำราด
น้ำเทราดเลย
ไปโอ้
โอ้
อันนี้มีดพี่ขวัญนะเนี่ย
เอาไว้ใช้ที่บ้านที่บ้านไม่ได้ใช้มีดแบบนี้
พี่ขวัญเยอะ
เพราะว่าที่นี่มันไม่มีมีดคมๆใช้ไงมีแต่มีดแบบทื่อ
เหมือนเจ้าของบ้านนั่นแหละ
ทำไมเจ้าของบ้านเป็นไร
ไม่มีอะไร
ๆโอ้น้ำมันข้น เคี่ยวน้ำตาลมันจะข้น น่าจะสมศักดิ์ศรีอยู่
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
มันมองไม่เห็นคุณค่าเด้
เจ้าของบ้านอร่อย
ไม่กินไม่ลง
ป้าเขียนป้ายบอก ฝั่งตรงข้ามถ้าไม่เห็นที่ร้าน
อยากบอกเธอสักครั้ง
ว่าจะไปชอบมะม่วงมากินมะม่วงดิบ
ว่าเธอน่ะขอวอน
อยากกินมะม่วงเปรี้ยวๆ มันก็ได้บ่ละอ้วน
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องมีน้ำยาอะไรแช่หรือเปล่า
ไม่รู้
เสียเวลามา
ถ้ามันไม่เปื่อยมันก็ถอด
เปื่อยมากก็ถอดไม่ได้นะพี่
กับความรักที่ไม่จริงใจ
หอมอยู่
น้ำร้อนร้อนยังเดือดยังหญิง
เดือดยัง
ยัง
เดือดยัง
ไฟลุกหรือเปล่า
ไฟ
ว่าจะว่ามันเป็นหยัง
ยังว่าเดือดอยู่
โอ้ยอีพออีแม่สงสัยบ่ได้กินดอกมื้อนี้ ก็สิแม่นมื้ออื่นเช้าปีหน้าพุ่นละจังสิได้กิน
ใจเย็นๆเดี๋ยว
แต่ว่าใส่ ว่าได้ใส่ไฟนะ
เออ ถ้าสโมยหมดใส่ไฟ
ใส่ ไฟมีอยู่สามก้อนเอง
ค้าตั้งแต่โมง
ออกเลย
บ่รู้จักเฮ็ดแนวกินแนวอยาก
เจ็บ
หิวสิ
บ่
เดี๋ยวพูด นี่ไง
จักว่าเฮ็ดอิหยัง
อ๋อก็รอ
ไหนเขาเปลี่ยนโอ้ยตรงแล้วดินะพี่แหวว
ตรงแล้วเสาเอ็น
เราเอง <laughs> หอเอง
เอาเดี๋ยวนี้ไม่เห็นฝรั่งคนนั้นเลยแหละ
เพราะยังอ้วนน่ะเนาะ
เออ
แล้วย้ายออกจากนี่แล้วผู้ใดบ่แน่ใจ
เอาไปอยู่ในโฮมแล้ว
ย้ายแล้ว
ผู้ใดจั่งใด
ก็ได้เห็นคนรถคนไปแต่ไม่รู้ว่าบ้านไหน
เอาอีกละจังสั่นก็ยังมาเว้าสู่หมู่ฟังอยู่ ง่ายแล้วมื้อนั้นเห็นรถขนไปแต่ว่าบ่รู้ว่าบ้านใดแล้วว่าซั่น
โอ้มันเปื่อยโพด
ก็น่าจะใช่แล้วแหละเพราะว่าเพิ่นก็ไม่ได้ขับตอนนี้
เนาะแต่ก่อนยังเห็นเราอยู่เรื่อย
มันก็ย่างมาดอก
เขาก็เปิดหน้าพี่แบวนั่นล่ะที่ย้ายไปอะนะ
เอาเหรอ
เขาเห็นหน้าพี่แบวบ่อยๆเขาเลย
ทำไมไม่บอกเขาถึงไม่สวยได้แต่ก็
มันไม่ออก
มันเปื่อยโพด
อร่อย
มันเปิดเลยชิมเลย
มันเปื่อยเกิน
เออ
เมื่อปีละ
เอาอีหลีเนี่ยมันเปื่อยโพด
เพิ่นติดสาธิตจดแกะได้บ่ได้บัดนี้
ต้องไปซื้อมาใหม่
อยากกินเมี่ยงคำ
กินได้ใจอยู่ เคยกินได้กิน
มามากิน
แต่ละต้นมะกอกต้นนี้ให้พี่น้อง อยู่ในกระถางผู้ใดอยากได้มาเอาไปปลูกในเด้อจะเด้อ มันสิได้ใหญ่มันสิได้เป็นหน่วยสิได้กินได้ อันนี้อยู่ในกระถางมันก็บ่ใหญ่
ซุ้ม ซุ้มอยู่ต่างประเทศนะมาเอาไปปลูกแม่
เออเนาะหลายหลาย
มาพี่ขวัญมา โอ้ยเหี่ยวหมดละค่ะ
แค่น้ำ
ตู้เย็นไป
ใช่ ตู้เย็นไม่ได้เสียบปลั๊กเขาถอดปลั๊ก
ก่อนนี่อย่างไร
เฮ้ยเจ้าแหววเป็นเอาปากออกบ่ได้เอ้ยเอาน้ำแข็งออกก็ได้
เอาออกยังเอาน้ำแข็งออกยัง
ไปสื่อมาพอเย็น
ทำไมออกไม่ได้
มันแข็ง
โอ้
เอามาเร็วมาเร็ว
ผู้ใดมา
นายเนี่ย
มันแข็งมาก
นายเก่งเนี่ย
บ่มีหม่องจอด เอา
จอดนี่เนี่ยทางบ้านเขานี่แหละ ด้านเนี่ย ครับไปรูด ไม่ว่าดอก
ถ้ากินนมจีนเดี๋ยวถ้ากินอันนี้ไปเดี๋ยวมันตัดกำลัง
ส้มตำยังไม่ตำโอเค
เอาเหรอไม่ต้องตามด้วยเหรอ เราก็ไปเอาปูมันมีปูนึ่ง
ต้องสับเดี๋ยว
สับยัง
เหลือแต่ตำที่ล้างครกยัง
ล้างแล้ว ตำมันก็ต้องแบบ
ตำไหมล่ะ
จี๊ดจ๊าดจัดจ้าน
ยับ
นั่นโอ้เขาหิวคักเนาะ
แซ่บหรือหิว
สงสัยจะหิวมาก
แซ่บอีหลี
ใส่กินนี่
สงสัยจะหิวมากกว่า
ถ่ายให้อ้วนดูดิถ่ายตอนคนกินดิ ไม่ใช่ลงเฟซตรงอ่ะอ้ำ
มีพักอยู่หน่อยเดี๋ยวเอาไป
นะ
เกียร์ป่าหลายเรื่องหากองเต็ม
ว่าเอาหม้อตีนไปล้างหน่อยเอามาแบ่งกันเลยอ่ะ ใส่น้ำปลาน้ำตาลนิดนึงแล้วพี่
โอเค ถ้าเรามีน้ำตาลไปสักหน่อย
นี่ ตั้งกล้องนี่ยัง ที่เดี๋ยวมันเห็นอย่าง อาเลีย
อัดวิดีโอค่ะ จะไปเห็ดคลิปมาเอ้ยก๋วยเตี๋ยวหลอด
คลิปวิดีโอ
โอ้ยรถหมอซื้อมาบ้าง
ก็ได้อ่านได้มาทางนี่มันพาไปปุ่น
ไปไหน
ไปทุ่งนาไปอะไรก็ไม่รู้
มาทางไหน
มาทาง มาทาง
ชุลาสองบอก
จอหอเนี่ย
อะไรที่ว่ากัน
ทางบ้านอะไรเนี่ย
กระดูก เออต้องมาปะถูก
มันพามันเฮ็ดถนนใหม่
เดินไป
อ๋อ
มันพากูไปในป่าในดอนรถหลีกันกับว่าได้รถกูเก็บตกคลอง แม่มึงเอ้ยวะ
อ๋อ ทางตอนนี้เรามันต้องเบี่ยงไปทางเลาะคลองเลาะคลองเขากำลังทำถนน
ใช่ แล้วทีนี้รถอ่ะรถมันสวนกันไม่ได้
เออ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 
สิไปกับว่าได้สิเดินหน้าก็ว่าได้ถอยหลังกับว่าได้
มันต้องไปเซ็นเลาะคลอง
แม่มึงเอ้ยวะ กูหลงมากก็เออมือเหิงละบัดนี้สนอง
ได้ไหนโทรมาแม่บัวถูก
บ่ ย่าลารีบหาข้างบ้านนี่ล่ะ
โทรมาทำไมอยู่กันสาม
ใส่ผมได้บ่พะนะ
ไอ
อะไร ใคร
ก็คือบ่เดินมา
เนี่ย
ก็คือบ่เดินมาเอา
ก็เลยบอกว่าพวกหน้าตาบ่ดีกรุณาอย่ามาใดเถอะจ้ารำคาญสิดอก
สั่ง
ไม่ยังกิน ยาจีจ้ะ
ไหนล่ะแกบักรุ่ม
เด้ในเตานั่นเด้
อู้ไม่ได้กินน้ำเลย
มาแม่ไปนั่งแม่
กินเป็นบ่เจ้าเนี่ย เอาไปจ่ายค่าโทรศัพท์ขึ้นหน้าจ้ะ ไปจ่ายค่าโทรศัพท์จะใส่ขึ้นหน้าจ้ะ
คุณไปนั่งเรียนอยู่ มีอะไรอย่าง
ส้มตำ หน่อย มาหน่อยนะลูกสาย
เอามันคือร่มดี
ลมเย็น ไอ้ปูเมื่อวานกำลังติดเลยแล้ว
ไม่ได้
เต็มเลย ไปเมื่อวานไปนั่งทุ่งนาในไอ้ปูเต็มเลย
แต่พ่อเรามาอุ่นที่หลังไงเขาจะใส่ถุงไง อันนี้ทำไมไม่เห็นข้นเหมือนวันนั้นเลย
มันเดือดความที่ละอ้วน
ไม่อุ่นที่หลัง
มันยังมันไม่เดือดเลยนะ
เราอุ่นที่หลัง เขาจะได้ใส่ลูกชิ้นไงมันจะได้สุก
อะไร ไม่อยากอ้วน
ไม่ได้คุณแม่
ฮะ
เขาไม่อย่างหรอกครับ
ต้มใหม่อีกดู
เพราะฉะนั้นว่าข่อยถอยบ่ได้ข่อยก็ถอยบ่ได้คือกันก็เลยว่า
กระตำกันต้องกระชนกันโลดตัว เอาแม่ย่ายเอาแม่กินแม่ เอาเสร็จแล้วติสู ฮะ
ใครก็จะไปรอพี่
เอา
ให้เค็ม
เสร็จแล้วแม่นบ่นี่
เสร็จแล้ว กินได้
น้ำยาเป็นได
จาง
ว้า
เดี๋ยวชิมกันเด้อ
ใส่ปลาร้าเบิดบ่
ขาดผงชูรส
ก็บ่ใส่สนะซื้อมาตั้งว่าหลาย
พอดีแล้วแซ่บ
แซ่บแล้วติ เอากินสนะมาเด้อพี่น้องได้กินนี่ไว้สำเนียงได้ยาวไปแล้วเนาะ ขออนุญาตกินขนมจีนซิมขนมจีนก่อนจ้ะ บ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ